เปิดบ้าน แต้ว ณฐพร อดีตรักเปิดตัวแฟนใหม่ ต้นอาชเปิดตัวรักหวานกับเซนเมกา เพื่อนๆรวมถึง แต้ว ณฐพร เข้ามากดไลค์ร่วมยินดีกันยกใหญ่ เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ลุ้นและเชียร์กันมานานว่าใช่ในสถานะคนรักหรือเปล่า สำหรับต้นอาชกับเซนเมกา พิธีกรข่าวและดีเจสาวคนเก่ง เพราะมีภาพคู่โมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาให้เห็นกันบ่อยๆ อย่างล่าสุดเมื่อวันปีใหม่ ต้นและเซนก็เคียงข้างกันเข้าดาวฉลองปีใหม่กันอย่างสุขสันต์ พร้อมหน้ากันสองครอบครัว เรียกว่าสนิทกันขนาดนี้ต้องเป็นคนพิเศษของกันและกันแน่นอน ภาพวันนั้นเพื่อนๆก็ร่วมเชียร์และแซวกันหนักมาก ล่าสุดต้นอาชได้ลงภาพคู่กับเซนเมกาท่ามกลางหิมะสุดโรแมนติกที่ญี่ปุ่น ระหว่างจับมือกันไปเล่นสกี ซึ่งต้นมาพร้อมกับแคปชั่นว่า The snow forecast for Niseko Grand Hirafu is a heavy fall of snow heaviest during the night. Temperatures will be below freezing. จากนั้นเซนเมกะก็ได้เข้ามาตอบกลับอย่างหวานๆว่าไม่หนาวเท่าไหร่ค่ะ ไว้ไปด้วยกันด้วยกันใหม่นะ เรียกว่าเป็นการเปิดตัวในสถานะคนรู้ใจได้อย่างหวานจริงๆ เพื่อนๆหลายคนเห็นแล้วต่างเข้ามาแซวและร่วมยินดีกันยกใหญ่ อาทิผู้กองไอซ์และไอซ์พิชพงศ์เพื่อนสนิทก็ได้เข้ามาคอมเมนต์โดยบอกว่า เปิดตัวยิ่งใหญ่อลังการ และแฟนๆที่ติดตามคู่นี้มานานก็ได้เข้ามาบอกว่า เป็นคู่ที่เหมาะสม เย่ๆลุ้นมานาน ในที่สุดไม้พายก็ไม่หัก มีความสุขมากๆนะคะทั้งคู่ และจากภาพนี้อดีตคนรัก แต้ว ณฐพรยังได้เข้ามากดไลค์ร่วมยินดีด้วย เป็นมิตรภาพที่สวยงาม หลังจากที่ครองโสดมานานถึงสองปีในที่สุดหนุ่มต้นอาชอดีตแฟนหนุ่มของ แต้ว ณฐพร ก็ได้เปิดตัวหวานใจสาวคนใหม่อย่างเป็นทางการแล้ว ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนก็คือสาวเซนเมกะ สุพิชยางกูล พิธีกรมากฝีมือและผู้ประกาศข่าวช่องสามนั่นเอง